รีวิวหนังรอบสื่อ Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาลล้นล้นเกินเกินแบบฮาเรียกพี่ แอคชั่นเรียกพ่อ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของลิลิธนักล่าค่าหัวมือพระกาฬผู้เก็บงำอดีตอันดำมืดครับเธอนะครับต้องทำภารกิจตามหาทีน่าลูกสาวของแอตลาสที่หายไป สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลเธอนะครับจึงได้ร่วมทีมคนเพี้ยนในชื่อ War Hunter เพื่อลุยฝ่าบรรดาเอเลี่ยนและแก๊งโจรโคตรอันตรายเพื่อค้นหาความลับนะครับที่จะพลิกชะตาของแพนโดล่าชะตากรรมของจักรวาลอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มานะครับหนังเรื่องนี้นะครับดัดแปลงมาจากเรื่องราวของเกมชื่อดังนะครับที่ช่วงเปิดหนังนะครับจะปูเรื่องราวนะครับให้เราเข้าใจได้ง่ายๆเลยครับผสมผสานความสนุกไปกับการผจญภัยที่ตัวละครเหล่าชาวแก๊งจะต้องทำภารกิจดูไปนะครับจะคล้ายๆว่าเราจะไปเจอทีละด่านเดินทางไปตะลุยไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่ต้องงัด skill สายบู๊นะครับออกมาวาดลวดลายแบบสาดกระสุนกันสนั่นเลยครับเขวี้ยงระเบิดกันตุ้มตามใส่ลีลาแอคชั่นผสมความตลกวุ่นวายของชาวแก๊งเข้ามาได้ดีไม่มีจังหวะให้เบื่อเลยฮะ enjoy ไปกับเรื่องราวและตัวละครได้เลื่อนไหลได้เพลิดเพลินเลยทีเดียวแต่พอไปถึงจุดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องนะครับจะมีส่วนที่ทำให้เรานะครับแปลกใจอยู่ครับที่อยู่ๆนะครับหนังนะครับก็จะพาเราไปสู่โลกแห่งแฟนตาซีเสียอย่างนั้นฮะความสมจริงที่ทำมาระหว่างเรื่องนะครับเกือบล้มแบบหน้าขมำบิดเรื่องจนหลุดธีมไปเลยฮะส่วนตัวละครแต่ละตัวนะครับมีสีสันมีเฉดสีที่ชัดเจนครับเท่ดิบเถื่อนแสบซ่าโบ๊ะบ้าครบหมดฮะแถมหนังนะครับจัดซีนเด่นนะครับให้ตัวละครแต่ละตัวปล่อยของที่ชอบมากๆเลยนะครับคือตัวแม่เคทแบลนเชตครับที่สลัดลุคเจ้าแม่แห่งหนังดราม่านะครับมาปล่อยลีลากับท่าควงปืนที่โคตรเท่เลยครับเฟี้ยวฟ้าวจนว้าวแบบสุดๆเลยฮะและอีกตัวละครนะครับที่ยกความฮาให้แบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับนั่นก็คือแคลปแท็บครับไอหุ่นกระป๋องปากแซบครับที่ให้เสียงโดยแจ็คแบกลีลาความกวนปากแซบนี้นะครับที่มันกวนได้ใจจริงๆฮะออกมาซีนไหนนะครับซีนนั้นเนี่ยต้องมีฮาแน่นอนฮะใครนะครับที่ชอบหนังแนวผจญภัยธีมฉูดฉาดสีสันจัดจ้านแอคชั่นร้อนๆแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ห้ามพลาดเลยนะครับกับ Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาลที่พร้อมเข้าฉายแล้วนะครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์เลยจ้า
ลาโลภดูทุกเรื่อง